ซุ่มป่าอยู่ สวัสดีค่ะดาวฟ้าสิไปดึงสะดุ้งพี่น้องวันนี้ สิไปแพ้สิไปดึงสะดุ้งน้ำเพื่อนสาว เพิ่นว่าป่ามันพอได้อยู่สั่นเพิ่นเลยเอิ้น ดาวฟ้าไปก็เลยสิไป หาในอยู่ในกินโรคโควิดมันระบาดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานนะพี่น้อง ก็เลยสิไป ดึงสะดุ้งน้ำเพื่อนสาวพอได้กิน แลง ได้ปลามากก็สิมาตากแดดให้พี่น้องเราต้องหากินบัดที่นี่งานเราบ่ได้เฮ็ดเนาะมันต้องซอยเหลือตัวเองแล้วก่อนช่วงนี้ เพราะว่าช่วงวิกฤตเอาตัวรอดไผมัน บ่มีเงินซื้อต้องไปหาปูหาปลากินแล้วแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ไปเฮาไปแพ้กันเลยบาดได้วีซ่าหยังคือโพดคือโพดจะอยู่นี่ คือมีวีซ่าดีใส่คนได้แต่อยู่นี่ ฮะคือโพดคือโพดแท้ มาถึงแพ้แล้วพี่น้องจักกี่ตึกเป็นบ่เป็นบัดที่นี่ แล้วหรอบ่พระเจ้าแหลมนี่
หัวขวน
โอ้ย วันฮะ อันนี้ก็ เป็นยัง
ลงมาอยู่ก็ได้ลงมาโลด
บ่โอ้ยอย่ามาอยู่อยู่บ่ได้เด้อยู่แพ้ได้ยินวางสิพี่หมอ
เฮ้ยเรา เราเว้า
ได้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 เดี๋ยวเขาสิลงไปสิลงไปได้บ่ได้บ่ได้
ชัดเนาะโตก็ได้
ถึงแพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เจ้าฟ้าสิมาหาป่าอยู่แพเด้อมื้อนี้เพิ่นมอบกรรมสิทธิ์แพด่างดวงนี้ให้เลย
หลายเฮ้ยเพิ่น แห้งเป็นคนบ่มักเว้าเด้พ่อแหลมน่ะ
เฮาสิ ตึกเป็นบ่เป็นกันลองลุ้นกันมื้อนี้ละมันสิออกหมู่หรือจ้าก็ลองเบิ่งมื้อนี้ ผมกำลังแต่งแพอยู่พ่อใหญ่แหลม ตัดทิมเรียบร้อยเพิ่นว่า ฮะ <laughs> ท่านท่านตั้งท่าสิตึก <laughs> บ่เออเอาเอามันมันบัดนี้นี่ มันบ่หมอ มึงสิลืมบ่ <laughs> คือตั้งหน้าตั้งตาวัด
ไม่
แน่
แต่ละมื้อนี่เฮาละโปกโปกอยู่เฮ้ย
ได้แล้ววะ
เขาบัดแห้งเป็นกระต่ายก็เฮาป่วยเฮ้ยเฮาเดี๋ยวเมืองแล้ว
ได้การแล้วท่านเพิ่นว่า อีหยังเกาะ ลืมฟัง
ว่าแม่นดูถูกเด้
วางไหนก่อนลืมฟังบ่ไหมกันน่ะ
แห้งเป็นกระต่ายก็บ่เฮาป่วย
โอ้ เก่งเนาะปาดเรือบ่ลุกบ่ดิกเลยวะ ในการแล้ววะ ยู่ขึ้นไปเบิดไหมยู่ขึ้นไปเบิดน่ะ เออยู่ขึ้นไปสูง หมองงอๆมันเออยู่ขึ้นไป ยู่ไปอีก ยู่ไปอีกได้ปะ มันบ่งอมาอีกมันบ่ เออเอาเอาไว้ให้แล้วนะ นั่งดึงสะดุ้งพอได้ไปกินแรง บ่ได้ก็กินเขาวก็บอกม่วงต่อ ม่วงสุก หลายคัก เงียบเงียบผาจักสิถือบ่ถือมันมันล่ม ล่มแห้งดึงสะดุ้งบ่ได้ อยู่บ้านก็ บ่คำ บ่มีแนวไปเฮ็ด สะดุ้งก่อนบัดนี้พี่น้องโอ้ย ลมนิ่งแล้วลมนิ่งแล้ว มันสิได้อยู่วะ สาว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  ได้ล่ะ บักเด้ บักเกาะ มันคือเซ่มา
โอ้ย แต่ก่อนข่อยไปเกาหลีพูดมันมาถึง แล้วกลับมาแต่เกาหลีโดดผู้บ่าวข่อยก็เปลี่ยนไปแหม บอกว่าเป็นคือผีบ้ามือนึงเอามรดกไปให้ข่อยหอบบักไงนึงแหม
ก้อนหินว่ะ
เออ บ่กล้าทำกลับมึงเอาไม้กูเฮ็ดอีหยังว่าซั่น
อืม
เฮ็ดสงบสงับสงบสงับอยู่
มามากินข้าวกินข้าว
เฮ็ดงานอีหยังล่ะ
เฮ็ดงานสวน
โอ้มันก็เก่งเนาะ
อืมปลูกผักปลูกมีน่ะร่อน กินข้าวกินข้าวตึกปลาไม่ได้กินข้าวกับแก้ว แซ่บคือเก่า ข้าวเหนียวเฮา ปลาบ่ถึกสะดุ้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกินข้าวกับแก้วกัน มันข้ามเข่าได้ปะ อืม แซ่บครับ มาตึกสะดุ้งปลาบ่กิน ปลาบ่ถึกสะดุ้งกินข้าวกับแก้ว หิวมากกินหยังก็แซ่บเบิด อืม จำเจียวคำยังไง มีอะไรกินอันนั้น มีก๋วยแก้ว มันล่มมือนี่สะดุ้งปลาว่าเถอะ มันก็เก่า ครับ มันก็ยังกับแซ่บ หิว แซ่บคือเก่า เพิ่นว่า มาหาอยู่หากินหามห่อนะกินเพิ่นว่า ห่อแก้วมันจังหมานนะครับ ห่อแก้วมายังบ่หมานอยู่คิดหลาย
ถ้าพ่อเนาะข่อยห่อแล้วกินมาเต็มแล้วพ่อข่อยว่าถือว่าฝามันกินขวด
อืม มึง มึงก็เจ้าว่าพื้นก่อยคือ
แห้งห่อห่อห่อใหญ่แห้งหมาเด้อสิบอกให้แล้ว
ว่าดีกักนะ บรรยากาศ กินข้าวทั้งแพ้พี่น้อง แซ่บคัก
มื้อใดบ่ห่อแล้วกินมาขอแต่บ่ซื้อปลา
แล้วมื้ออื่นจืเนื้อมาเฮ็ดแห้ง
อาหลานจังสิมา เอามาเอามาหลายๆจังมา
อิ่มเรียบร้อย แซ่บคือเก่า ดึงสะดุ้งต่อพี่น้องเอ้ย ปลาเขาก็บ่กินเบ็ดว่า อยู่บ้านก็เหงามาทงค่อยยังชั่วหน่อย เบิ่งปูเบิ่งปลาไปเรื่อยๆค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว อยากเมื่อบ้านแล้วมืดแล้ว สิไปฮับเจ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า พูนแพ้ไก่ ซ้อใหญ่ข่อย <laughs> เฮ็ดจังได๋สิมีไม้พายล่ะบาดคืออยู่ไกลแท้ หาปลาก็ไม่ได้ บ่หมานมื้อนี้บ่หมานบ่หมาน หาปลา อื้อ ค่อยๆย่างพี่น้องย่างอยู่ในเรือ บาดเสียวที่สุด บ่เก่งน้ำเนาะ มันบ่มีเหยาะเขา อย่าเป่าว่าอู้พายเรือมาทอดหอดฟังก่อนเอ้ยอยากจะตายเนาะ อู้ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด โอ้ยมันจะเข้าอยู่ แค่แค่กระตำมันตัว โอ้ย ก็เขาบังซ่องมันพอดีเลยล่ะ สุดท้ายเราก็พายถึงฝั่ง จะเฝ้าเมื่อเหรอ เห็นไหมวะ เดาฟ้าหาปลาเป็นเด้อ เฮ้ยเราก็หาปลากินได้ กลับกลับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ค่ำแล้ว ได้ปลาแล้วก็กลับบ้านละบัดค่ำละมื้ออื่นมาไหม พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะจ๊ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อน บรรยากาศห้องห้วย ลำพันศาสตร์ ไผมาหาป่าก็มาหาอยู่แหละพี่น้อง พอได้กินแรงก็เอาพอได้หาแบบว่าไปหาของหาขายดอก เขาหาแค่กินไปมือมือเสื้อเขาว่าเป็นมืออาชีพเนาะ บรรยากาศงามบ่พี่น้อง ครับกันเด้อถ้ามาคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ